ดูครับเกียร์หลังไม่มีดีโดนเข่าโอ้เรียกร้อยไปครับโดนนับเลยครับโดนสูงไปแล้วครับเอะเลครับโดนสี่ห้าหกเจ็ดนับแปดครับ โดนบววครับอะไรครับหมองูโดนเข้าไปหมองูตายพะงูหรือเปล่าครับไปฟันไปต่อยเขาแต่ว่าโดนสวนกลับหมดไปครึ่งทางของยกนี้เองครับจัอเกิดเกิดขึ้นนะหายหรือยังครับพื้นหรือยังวันนั้นเก่นสวนโดนโดนยกสี่ครับหลับยก4ี่แต่ว่ายกสองนี่ได้นะแปดแล้วครับโอซอกเล้ครับ ได้เวลาล้างแทนหรือว่าหรือว่าจะเจ็บต่อไปอีกต่อยต่อยเขาแล้วไม่ระวังตัวครับต่อยแล้วเวลาโอ้โห้อเอาแล้วครับเออ่อเข้ากลามเลยนะ,ะครับมาสักครู่สายหน้าบอกไม่เท่าไรเอาแล้วครับแรงไปเสียแน่ครับแรงได้เสียแล้ว,วแล้วตัวอะไรครับใครน็อกใครครับอย่าเอาคืนครับเอาหนักหนักแรงแรงจัดให้ตลอดเลยครับเพชรดำเพชรดำเสียไปนหนึ่งนัครับกำลังจะเอานับคืนรับเอาแล้วครับต่อยขวาไปสามทีลงไป Oh. โอ้ครับนับอีกครับโอ้รถที่หลังดังกว่าจริงๆนะครับไม่ลุกเลยครับหนึ่งสองสามครับโดนสามหมัดครับสองซัดครับสองกระโดนครับโดนแล้วครับโดนโดนรูดเอาเมาแล้วโอ้อยยังสอบกลับพื้นรือยังครับพื้นรือยังสถานพาพื้นรือยังครับเอาแล้วครับ อีกครับบวกกันอีกรอบหนึ่งบวกกันต่อครับบวกกันต่อโพลโหดยิงยิงโอ้โหศอกครับสอกระลุแล้วแล้วทำได้ขนาดนี้ครับเจอศิกหนักแล้วอาวุธกุ่นแรงขนาดนี้จะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไรนี่ทำงานหนักครับพบศึกหนักเลยครับสถานฟ้าเรียบร้อยเลยครับลบหนักแล้วครับบัดขวาของสถานค้าส่งเด่นลิดลงไปแล้วนับแปดครับวิ่งเข้ามาแน่ๆครับ มันไปแล้วไม่น่าเชื่อครับได้สุดยอดมากแล้วเขาก็ทําได้เอ้าโดนเหมือนกันครับต้องต้องจับเอวรัดเอวเลยอ้ต่อยแล้วมุมเดียวกันได้ครับเสร็จเรื้นแล้วน่ากลัวครับน่ากลัวมากโดยตัวเองเสียนับไปแล้วนะครับเอาเอาศอกมาใช้แลกกันอีกแล้วแลกกันอีกรอบนึงครับไม่จบยกหน้าแน่ครับ คนที่เป okay. ็นโรคหัวใจครับนะดูครับจังหวะจังหวะสอบเอยแล้วเข้าได้เข้าเข็มเลยนะครับเข้าได้เข้าเข็มแล้วครับขึ้นมาแล้วแต่ลื้อขึ้นแล้วครับมูครับโอ้ยเอาแล้วครับเอาอย่างไรคร an> ับโอ้โหครับจบไปได้แล้ากรรมการยังไม่ยอมหยุดนะครับหัวใจกรรมการนะครับทันทีเป็นโรคหัวใจระวังนะครับต่อยกันสอบระวัง เรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โหไทยเจะสีอย่างนี้ก็มี